มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จับตาปรากฏการณ์สำคัญ 6-14 ตุลา ดาวอังคารใกล้โลกมากที่สุดค่ะ วันนี้นะคะ นายสุภเลิกษ์ คฤหานนท์ หัวหน้างานบริการวิชาการทางดาราศาสตร์ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กล่าวว่าช่วงเดือนกันยายน หากสังเกตท้องฟ้าทางทิศตะวันออกในตอนกลางคืนนะคะ จะเริ่มเห็นดาวอังคารสว่างเด่นชัดอยู่บนท้องฟ้า เป็นสัญญาณให้รู้ว่าดาวอังคารนั้นจะกลับมาใกล้โลกอีกครั้งค่ะ ซึ่งช่วงเวลาที่เหมาะสมในการสังเกต ดาวอังคารใกล้โลกที่สุดก็คือช่วงวันที่ 6-14 ตุลาคม 2563 โดยดาวอังคารนะคะจะโคจรอยู่ในตำแหน่งใกล้โลกที่สุดในวันที่ 6 ตุลาคม ห่างจากโลกประมาณ 62 ล้านกิโลเมตร ค่าอันดับความสว่างปรากฏอยู่ที่ประมาณ 2.6 ค่าอันดับความสว่างปรากฏของดวงจันทร์เต็มดวงประมาณ -12.6 นะคะ สังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่หากมองผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาด 10 นิ้ว กำลังขยายตั้งแต่ 100 เท่าขึ้นไปนั้น จะเห็นพื้นผิวดาวอังคารได้อย่างชัดเจนค่ะ จากนั้นดาวอังคารจะโคจรมาอยู่ในตำแหน่ง ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ในวันที่ 14 ตุลาคม หมายถึงดวงอาทิตย์ โลก และดาวอังคารจะเรียงตัวอยู่ในเส้นเดียวกันนะคะ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตก ดาวอังคารจะโผล่ขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออกพอดี มีระยะห่างจากโลกประมาณ 62.7 ล้านกิโลเมตรค่ะ ทำให้สามารถสังเกตดาวอังคารได้ตลอดทั้งคืน จนถึงรุ่งเช้าของวันถัดไป ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะลำดับที่ 4 มีขนาดเล็กกว่าโลกครึ่งหนึ่งนะคะ พื้นผิวปกคลุมไปด้วยฝุ่นสนิมเหล็ก ซึ่งเห็นปรากฏเป็นสีส้มแดงเป็นที่มา ในภาษาอังกฤษที่ตั้งตามชื่อเทพ ที่ชื่อว่ามาร์ส เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามของกรีกโรมันค่ะ พื้นผิวดาวนั้นมีสภาพคล้ายทะเลทราย แต่มีอุณหภูมิต่ำนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่คาดว่าจะมีความเป็นไปได้ ที่จะพบสิ่งมีชีวิตมากที่สุด วงโคจรของดาวอังคาร ค่อนข้างรีเมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆนะคะ ทำให้ระยะห่างของดาวอังคารในช่วงใกล้โลกแต่ละครั้งไม่เท่ากัน ซึ่งดาวอังคารจะเข้าใกล้โลกในทุกๆ 2 ปี 2 เดือน และเข้าใกล้โลกมากที่สุด 15-17 ปีค่ะ นายสุภเลิกษ์กล่าว ในช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับสังเกตดาวอังคารนะคะ เพราะว่ามีระยะทางที่เข้าใกล้โลกมาก และมีความสว่างมาก มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจน ดาวอังคารใกล้โลกมากที่สุดนะคะ วันที่ 6 ตุลาคม 2563 และดาวอังคารนั้นอยู่ตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ ในวันพุธที่ 14 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาค่ะ ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจมาร่วมส่องดาวเคราะห์ ผ่านกล้องโทรทัศน์สังเกตพื้นผิวดาวอังคารและน้ำแข็งขั้วใต้ บนดาวอังคาร พร้อมส่องวัตถุท้องฟ้าที่น่าสนใจอื่นๆ อาทิ ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ กระจุกดาวทรงกลม M4 กระจุกดาวคู่ กาแล็กซี่ แอนโดรเมดา ณ 4 จุดสังเกตการณ์ได้แก่ 1. เชียงใหม่ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ 0818854353 2. นครราชสีมา หอดูดาวเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมา โทร 044-216-254 3. ฉะเชิงเทรา หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติฉะเชิงเทรา โทร 038-589-395 4. สงขลา หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติสงขลา โทร 095-145-0411 ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ